เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชร นำโดยนายนิสิตใจอิน ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชร พร้อมด้วยหัวหน้างานและพนักงานในสังกัด ร่วมกับสมาคมกู้ภัยเขาภาพกำแพงเพชร ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้สำนักงาน จุดบริการชำระค่าน้ำประปา และค่าติดตั้ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการการป้องกันในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทั้งนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชร ได้จัดตั้งจุดบริการตรวจวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์และอ่างล้างมือ ไว้บริการผู้มาใช้บริการ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้มาใช้บริการ และพนักงานผู้ปฏิบัติงาน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า